สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาว ต่างประเทศบ่ยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่ยาว Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้อง อ่ามาพ้อมาเจอกับบ่ยาวในมื้อนี้เนาะบ่ยาวอยู่ที่เฮือนซ่านของเอื้อยพิมพ์พี่น้องเอ้ย มาทางพี่มื้อนี้เนาะมากับอ่าสภาพอากาศ มืดครึ้มมืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเมื่อวานนี้ก็ อ้าเต้อพี่น้องตกแต่ทางอ่าบ้านหนองเงี้ยวเนาะแต่ทางบ้านยังบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็กำลังเริ่มสิมาเลยมืดครึ้มมืดครึ้มมาเลยพี่น้อง ก็เป็นช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องอ่า ทำใจ หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ลำบากหน่อยหนึ่งเนาะช่วงหน้าฝน ก็อ่าเข้ามาในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเข้ามา อ่าเว้าเบียกเรื่องการ ต่อเติมเฮือนซาน เอ้ยพิมพ์ เพิ่มเติมเนาะพี่น้องกับเป็นทางพ่อฮักแม่ฮักบ่ยาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยที่ สิอ่าต่อเติมเฮือนซานเพิ่นข้างหน้าออกมา เป็นขั้นสุดท้ายแล้วเนาะในการเฮือนซานของสาวพิมพ์เที่ยวนี้พี่น้องเอ้ย เอ้าจังใดก็อ่า บ่ยาวสิไปทักทายสบายดีทางแม่แล้วก่อนส่วนทางสาวพิมพ์นี่คือว่าเราไปเบียกพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อฮักแม่ฮักบ่ยาวหลายๆเนาะที่ ไว้วางใจให้บ่ยาวมาเป็นสะพานบุญให้พ่อกับแม่ คือเก่าขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงเย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานอนหลับก็ขอได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอได้เงินแสนเนาะสำหรับมื้อนี้ลูกทำคลิปออกมาได้บ่ดีพ่อขอโทษและ ขออภัยพ่อกับแม่ได้ๆปะจังใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งหน่อไม้เราอีกก่อน หน่อไม้เรายอดบักใหญ่พี่น้องนี่ มีแต่อัน งามๆ ผู้ อ๋อขึ้นใหม่ยังไงพี่น้อง เต็มอยู่ แบบ หน่อเดียวนี่ ยอดเดียว พอเก่งเลยพี่น้องเลย อ๋อ หน่อไม้เลี้ยงน้องเราอะ อันนี้ตัวนี้จะเป็นสร้างไฟ ก็เป็นช่วงหน้าหน่อไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนเด้ โอ้ ดิตัวนี้ก็ นี่จะเริ่มขึ้นมา พี่ตัวนี้ยังกักตัวนี้ <laughs> พี่น้อง มีแต่ยอดงามๆเนาะ อันนี้ เต็มอันเนี้ยพี่น้อง ยังบ่ทันยุบลงอยู่ ห้องน้ำห้องใน อ๋อยังบ่ได้ใช้อยู่บ่ห้องน้ำเพิ่นนี่
นั่งนี่
<laughs> สบายดีแม่
โดยสบายดี
ยังบ่ได้ใช้บ่ห้องน้ำห้องในน่ะ
ยัง
อ๋อ
ของมันสิเอาปูนมาอีกสิจะไปไว้อยู่หันอีกแล้ว
อ๋อ
ของมันยังฝนตก
<laughs> ยังห้องน้ำห้องในยัน ยังมันเก่าบ่ <laughs> อ๋อเนาะ
เดี๋ยวมันกาวตู้เย็นก็ยังไม่ได้ใช้
เอ้า บ่ไป
แม่ว่าเอออัน เซฟโลดเพิ่นว่าอัน
อ๋อเปิดเบิ่งก่อนซะ
แม่หักแกะเอามาแล้ว
อ๋อผู้บ่ได้มีหยังเลยนี่
แต่ว่า ซื้อปักเชมาก่อนเพิ่นว่ายังบ่ทัน
อ๋อ
สิเพิ่นแพงอยู่วันใด
ยังบ่ทันมีหยังใส่จักอย่างเลย
โดย
<laughs> ยังบ่ได้ใช้อยู่เนาะ
ยังบ่ได้ใช้อยู่
โอ้ยเนาะ ยังบ่มีหยังใส่บ่
ยัง
<laughs> อ่ะแม่เอาซื้อปิ้งอันนี้มาให้
โดยสบายดี
โดยทางเอ้ยเราไปหยังนะ
ขอบใจ เอาใบ ยั่งยืนกับสำโนโคไปให้พวกแลนไปรถเพิ่นนั่นแหละ
อ๋อไปเล่นอ่าทะเบียนรถ
เด้อ
มอเตอร์ไซค์
เด้อ
อืม
ยังบ่ยังบ่ได้ได้อยู่แหละ
โดย
โทรถามคือบ่ได้จะเธอไปรถคอยอาเจ้าบ่เอา หูกับสำโนโค ใบยั่งยืนมาให้ก็ว่าเอา
โดยกินแล้วจะข้าวน้ำมานี่
เพิ่นเลย กินแล้ว
ได้ยังกินมานี่
มื้อนี้ค่ะเพิ่นเอาตับมาโละจำแจ่ว
มีหยังเนาะ
ตับโง่ตับควายนะ
อ๋อ <laughs> อ๋
มาโละและจำจำแจ่วเพแจ่วกับผักนั่นแหละ
อ อื มโดยโดย คือบ่เปิดออกแม่บ่ฮ้อนบ่บ่อบอ้าวบ่
ฮอนอยู่แม่ก็คือเปิดทางหน้าแล้วค่ะ
อืม
นั่นแม่ก็เปิดหยะอยู่
แต่ก็เย็นขึ้นกว่าเก่าอยู่อัน
ดอกก็เย็นขึ้นกว่าเก่าอยู่
แต่มันคือสิอบอ้าวนะคือบ่ <laughs> เห็นอยู่แบบ
เย็นอยู่
อ่าข้างในพี่
อันที่เปิดหลายก็ยามาเตยนะนะ
เอ้ายำเตยอยู่
ยามาเตย
บ่เตยง่ายปานนั้นดอกเห็นว่าก็ได้เนาะ <laughs> ได้บ่ เห็นว่าก็บ่เตยไวปานนั้นดอกเนาะ
ยามันเตยแล้วก็เลยอัดไว้ก่อน
บ่บ่เตยบ่เตยบ่เตย บ่เตยไวปานนั้นดอก เปิดพอได้อ่า
อากาศเนาะ
อากาศเข้านี่แหละ เนาะอบอ้าวหลายก็บ่ดีได้อเฮ้ย <laughs> อ่า
ได้อากาศมันเข้านั่งนั่งรถได้ลูกนั่ง
ฝนตกอยู่บ่แม่เมื่อคืนนี่
บ่บ่ตก
ป๊า
แต่ฟ้าเริ่มมาหมาบไม่มีอยู่ห้องบ่ตกตกบ่ทาง
ดเตอ ทางบ้านดงบักแงว
เออ
น้ำปานว่าทะเล
โธ่ พ่อพารังกึ่งกึ่งทางนั้นเนาะ
แม่น บัดทางบ้านบ่มี <laughs> ฝนตกบ่เทื่อฟ้า
อ้าวคือเป็นในนั้นเนาะ เออ
อ่า
แม่ก็เห็นอยู่หลานชายน้อยไถนานะโอ้ยแม่
<laughs> น้องจะทิศบ่
เป็นตาแพ้
โอ
โดย้
เพิ่นจับอันถ่ายอันไถไปอันพอนั้นซื่อดอกก็บ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดดอกอายุยังอ่า
เนาะ อันยังยังยังน้อยโพดเนาะ
แม่นแม่นเฮ็ด
หากก็เป็นได้ส่ำนั้นก็ได้แล้วแล้วเป็นไห้แล้ว
พอเพิ่น โดย เพิ่นห้าวใส่กับรถเนาะ
เออ
เราคือกันแต่กี้ก็ <laughs> เราก็ส่ำอ่าน้อยกว่าน้องอาทิตย์อีกแต่กี้
<laughs> เออ
อันจับรถไถแต่กี้นะ
รถไถนา
แม่น
เออ
เพิ่นก็จับบายน้อยเดียวหนึ่งดอก
โดย
บ่ได้ค่อยเฮ็ดปานใดดอก
โดย
แต่ก็เฮ็ดฝึกไว้เนาะ
เออ
เพราะว่าอ่าเดี๋ยวสิบ่เป็นหยังเลย
เออฝึกไว้เฮอเป็นไว้บัดใหญ่ก็จังเฮ็ดได้โลดเนาะ
แม่นแม่นเรา
ดีกว่าบัดใหญ่ก็ยังฝึกบ่บ่รู้จักเวเลย
เดี๋ยวอ่าสิบ่จักเฮ็ดหยังเลย
แม่น บ่ฝึกแต่น้อยแล้วบ่จักเฮ็ดเวได้ ใหญ่มาแล้วก็ขี้คร้านเลยได้คนเฮา
<laughs> แม่นแม่นแม่น
คืออันแม่ฝึกอันไปพิมพ์เจ้านี่ ไปขายกะแล่มไปขายข้าวต้มข้าวนมครบหมดแม่ฝึกมัน
อืม
<laughs> ฝึกไปหาเงินตั้งแต่ซ้ำ
<laughs> อา
น้องสถิต ลูกหลานชายเจ้านี่แหละ
โดย
กะกะลูกชายเจ้านี่แหละ ก็ไปแล้วขายขนมนะโหงเงงลังเชงลังเชงไปอันนักนักกระโตกขนมนะแล้วก็ไปขายกะแล่มกะหิ้วกะตุ้งติ๊กน้ำก้อนโหงเงงไปแล้วมันหนักนะ
อืม
<laughs> แม่มาแล้วแม่ถามว่า เป็นอะไรอันเมิดบ่มื้อนี้ เมิดมันว่า ไปฮอดสายฮอดพูนพูนแล้วว่าไก่แหละเออแม่ก็คืออีตนลูกอยู่หาบ่ฝึกมันก็มันสิขี้คร้าน
โดย แม่นแม่น
มันสิบ่เป็นบัดมันใหญ่
เพราะว่าก็บ่ถึงมาน้อยแล้วเดะเนาะอ่า
เออ
สำหรับบ้านนอกบ้านนาเราส่ำนี้ถือว่าใหญ่แล้วเนาะ
โดย สิบเอ็ดสิบสองปีเนาะ
แม่นสิบเอ็ดสิบสองปีนี่ถือว่าบ่น้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
สำหรับอ่าบ้านนอกบ้านนา
ฝึกไป โดย หาบ่ฝึกแล้วมันสิขี้คร้านบัดใหญ่บ่จักเวจักการ
มันคือ แม่น แม่นแม่น
แล้วมันก็เคยได้เงินแล้วมันก็จะหาเลยแล้วบาดนี้
แม่นแม่น
อันนั้นก็เคยเฮ็ดแล้วมันก็อยากเฮ็ดเนาะ
แม่นเพราะว่าเราอันอ่า ทางน้องสถิตนี่สิแบบว่าขอเงินได้แบบง่ายๆอะนะอ่าทีนี้เนี่ยมันสิเคยโต
เออ โดย
เราก็เลยอยากให้เฮ็ดอ่า
เออเฮ็ดให้ยากๆแหน่จักหน้อยเนาะ
อ่าเฮ็ดให้ยากอยากได้ต้องเฮ็ดเวียกเอาหั้นนะ
<laughs> เออแม่นต้องฝึกนานๆแหละล่ะ
แม่น หรือว่ายอมน้ำให้แม่อาบพออาบนี่ก็มันก็ว่ากันอีกแบบหนึ่งเนาะ
เออแม่น
มันก็ต้องมีข้อแม้แลกเปลี่ยนกันหน่อยหนึ่ง
โดย
ซั้นมันก็สิเคยโตไปเลย
อืมเคยนั่นแหละมันเคยเฮ็ดแล้วมันอยากเฮ็ดคนเฮา
แม่น
คันบ่เคยเฮ็ดแล้วก็บ่บ่อยากเฮ็ดได้ขี้คร้านได้
โดย
เราต้องฝึกแต่น้อยคือเพิ่นว่าแล้วดัดไม้ต้องดัดแต่ไม้อ่อนถ้ามันแก่แล้วก็ดัดยากที่เพิ่นบอกนั่นแหละ
โดย
มันก็ฝึกนั่นแหละ
ถือว่าเรียบร้อยเนาะแม่เรือนชานทั้งนอกทั้งใน
โดย แล้วเรียบร้อยแล้ว
สีสันก็อ่า
เรียบร้อย
แจ่มใสคักพี่น้องเอ้ย
โดย
นอนก็ได้อันฝันหยังอยู่บ่แม่
สบาย ฮะ
ตั้งแต่อ่าเฮ็ดแล้วนี่ฝันดีอยู่บ่
บ่ผ่านได้เฮ็ดสมออยู่
บ่ฝันอีกเอ้าเนาะ
<laughs> บ่ผ่านเฮ็ดสมออยู่
<laughs> เฮ็ดสมอยอยู่
<laughs> โอ้มันนอนหลับคักโพดเนาะ
อ๋อนอนดีโพดติ
<laughs> นอนหลับดีโพด
อ่านอนดีโพดเลยบ่ได้ฝันเลย
เออ แล้วบ่ได้ฝันเลย
เอาเอาเนาะก็ดีแล้วล่ะ
โดยคักแหละ
อ่า คักๆพี่น้องเอ้ย
อัน สุดใจละ
สุดใจแล้วล่ะ
แม่อยู่สบายแล้วลูก
อ่า
แต่มันก็บ่ฮ้อนเอาปานใดแต่มันมื้อใดมันฮ้อนแม่ก็เปิดขายอยู่
โดย
มื้อนี้มันก็ลมเฮาอยู่เนาะเป็นมือชีวิต ก็เลยบ่ได้ขาย
คิดว่าฝนตกบ่ตกเนาะทางนี้เนาะอ๋อตกก็พอดีแบบปลอกปอกแป๊กซื่อๆเนาะ
โดยบ่ตก เออบล็อกปอกแปกบ่แห้งนะ
อยู่ทางบ้านหนองบัวแงววานนี่ป๊อดเกินไปเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
แบบ โอ้
อืม
ล้นข้างในข้างหน้าแบบทางที่เราแล่นอยู่นั่น
เออ
ขับรถเกือบบ่ได้
โอ้แห้งอะไรเนาะ
มันตกนะแม่น น้ำไหลนั่น
เต็มห้าเต็มคันแล้วเนาะ
ล้น
เออ อากาเขายาวแล้วบ่ลูก เขายาวจะเขาสิดำหน้าแล้วเนาะ
มันก็หาสิแห้งเมื่อวานนี่แหละแม่ทางนั้นก็ได้
เออก็สิบ่ทันให้ยาวแล้วกา
แม่นหาสิลงแบบบึ้มเมื่อวานนี่นะแฮงคักกะ
อืม
อ๋อต้องหาใครแต่ว่ามันมันตก อ่า บ่มีพิษมีไฟ
เออบ่มีลมมีแรงเนาะ
แม่นบ่มีลมมีแรงบ่มีฟ้าร้องฟ้าหยังน่ะคักอยู่ตกอิหยังกะ
อืม
ทั้ง
ตกซับตกงามเนาะ
โดย
เขาเอิ้นว่าตกซับตกงาม อยู่สิไดก็เออทิมเจ้ามาฮอดใช้แล้วกันบ่
อืมไกลเติบ จักใกล้จักไกลเราก็บ่รู้ <laughs> เลาเว้าให้เรากินนี่เลาว่าอ่าเลาสิมาอยู่
อืม
เลาเลาอ่าแล้วเวียกแล้วล่ะมั้งเลาว่า
อืมเป็นงั้นนะครับแล้วก็กลับดอก
โดย เลาไปแต่โดนแล้วบ่
ก็บ่โดนปานใดลูกของไปอัดให้อายเพิ่นอัด
อืม
อัดอันนั้นอัด สมโนโคนะ
โอ้โดย
ไปอัดสมโนโคนำอายลูกป้าเพิ่นอยู่โรงเรียนเลขสี่ก็สิไกลเติบอยู่ตัวนี้
โดย
อัดแล้วเราเสียมาเยือนแล้วเขาได้สิแวะมาเลยเพิ่นว่าแนวนี้
โดยโดย ตู้เย็นนี่ว่าสิมากินน้ำเย็นนำบัด บ่มีน้ำซ้ำเนาะบ่ได้ยังบ่ได้ใช้อยู่พี่น้องเอ้ยโอ๊ยมื้อนั้นบอกเพิ่นว่าหนึ่ง
เออแม่ว่าว่าซื้อน้ำเย็นมาใส่นะแม่ว่า
อ่า
ซื้อปักเชฟก่อนซื้อปักเชฟก่อนว่าแนวนี้ล่ะ
แม่นๆ
เพิ่นยังบ่ได้ซื้ออยู่
ซื้อใส่โลดบัดนี้เนาะ
เด้อ เอามื้อหน้าเนาะมื้อหน้าได้กินน้ำเย็นแน่นอน
<laughs> ยังบ่ได้เสียบยังแบบเอี่ยมๆอยู่พี่น้องเอ้ยยังขิวคือเก่าอยู่
นั่น
<laughs> อ่า
แพงโพดแม่ว่า
<laughs>
แม่ว่าเฮาตูดมาอยู่ข้างนี้แล้วซื้อปักเชฟแล้วไปไปเชฟประหันละอันห้อยทงมานี้แม่ว่า
โดย ได้คือกันได้คือกัน
เออเพราะว่าอันอันเฮาเชฟตัวนั้นมันยาก บ่ฮู้ปักเชฟมันน้อย
อืม โดย
คันสิจะเดินไฟออกมาหลายจุดพัดยังเป็นกงเตอร์เขาอยู่
อื
ก็เกรงใจเขา
ม โดยโดย
แล้วเอาพอได้ใช้ แม่ว่าให้ซื้อปักเชฟเอา
สิไปเสียบเอาก็ได้แม่มัน
เออดันมาไว้
สำบายสุดแล้วตอนนั้นเนาะแม่น
อืมดันมาไว้ข้างนี้แม่ว่า
แม่นแม่น
ดันมาไว้ข้างนี้แล้วข้างนั้นก็จังเฮาเสพนะมันง่าย
แม่น
นี่รถบืนกระเดวกระเดว
<laughs>
<laughs> บืนกระเดวกระเดวแม่ผู้บ่ถึง เสพหยังกะยะเออซื้อปักเสพซื้อปักเสพก่อนว่ะ ไปบ้านนี่ก็ยังบ่ได้ซื้อไปมื้อนี้ก็ยังซื้ออยู่บ่
โดย เอ้าเดี๋ยวมาแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
เออ
มาแล้วเนาะ
ไม่ก็ต้องให้เพิ่นไปหาน้ำเพียงจุลูกแล้วล่ะ
<laughs> เป็นหยังดอกเฮามีอ่าซื้อมาอยู่ กินมาอยู่เนาะรถเฮาน่ะ อ่าจ้ะ ออกนอกก่อนพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำห้องใน ยังบ่ได้ใช้พี่น้องเอ้ย <laughs> ปูนก็อ่าเอาไว้นี่ก็ได้เนาะคำว่านั้นก็ คำว่าอยากใช้นะ อืม คึมๆมาแล้วเนาะมันสิมาทางนี้จักมื้อนี้ อืม
สบายดี
<laughs> สบายดีเอ้ย
โดย
ไปเล่นเอกสารรถมาบ่
โดย
โอ
ไปไป้ยื่น
ได้ป้ายเลยติ
ยังอันให้เพิ่นเอาเอกสารใบยั่งยืนที่อยู่ก่อนไปยื่นให้เพิ่น
อื ม โดย ป๋อสายไฟยังนี่เอ้ยคือโรงเรียนแท้นี่
อ๋อแต่ก่อนต่อไฟกับเรือนเพิ่นแล้วบัดนี้เอื้อยบ่ได้อัน จ่ายค่าฟืนค่าไฟแล้วบัดนี้เขาเจ้าก็ตัด
โอ
ไฟ ก็เลยกู้กู้สายไฟมาไว้
้ ก็ยาวหนึ่ง
โดย
เป็นม้วนเป็นม้วนใหญ่หนึ่ง อ่าพี่น้องเอ้ย คึมๆมาแล้วเนาะ
คนทางนั้นว่าสิไปดึง ว่าสิไปดึงอันออกอยู่
จะตัดบ่
อันลมมันพัดมันตีไปทางนั้นแหละบัดนี้ อันมันละหักโค้งไปทางนั้นแล้วก็เลยตัด ตัดแล้วก็ต้องเราต้องไปดึงทางนั้นแล้วบัดนี้
อืม
อันคือแบบว่าลมพัดเนาะพัดเลยบัดนี้เนื่องไปทางนั้นเอ็นไปทางนั้นเลยเด้บัดนี้ก็ เราก็จำเป็นต้องได้ตัด
โดยโดย
โดย
เอาตัดค่อยตัดไปนะเนาะเพราะว่าพื้นที่ของเพิ่นเพิ่นก็ยังบ่ได้อ่า ใช้งานเพิ่นก็คือสิบ่ให้ปานใดดอก
โดย
ก็แนมจะไว้ล้น <laughs>
<laughs> โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย ไปแต่ล้นน่ะบ่เอ้ย
ก็โดนเติบแหละแต่ไปแวะเฮือน หมู่หน่อยหนึ่ง
อืม โดยโดย อ่ะพี่น้องเอ้ย อ่า นี่เนาะ สิต่อทางนี้ออกมาพี่น้อง พอได้ให้อ่าทาง แม่พรนี่พอได้นั่ง ส้นฝนนะพี่น้องส้นแดดเนาะบางเทื่ออ่านั่งอยู่ข้างในหลายมันก็ร้อนพี่น้องเอ้ย พอได้ต่อมานั่งนี่ จักเล็กจักน้อยเนาะอันนี้ก็อาจจะเป็นขั้นตอน สุดท้ายแหละพี่น้องเอ้ย ในการสิต่อเติมเนาะ ปาด ตอนนี้สร้างเพิ่นก็รอ ถ้าเครื่องครบมาเพิ่นเป็นลุยได้เลยบ่จั่งใดเนาะ สีออกเขียวๆทะเลแบบหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย สีอ่อนๆเนาะ
เครื่องของก็ยังบ่ได้เป็นระเบียบ
อืม
ยังบ่ได้ขนเข้าเรือนนะ
โดย ป้าฮ้อนเอา อันทั้งสร้างเพิ่นมาจั่งใดเอ่ย
เพิ่นก็บอกว่า ซะแม่นว่าอัน
ถ้าเครื่องมาครบติ
โดยถามซุมเราพร้อมก็ช่างเพิ่นก็พร้อมหั้นนะเพราะว่าเพิ่นก็ ก็ท่าซุมเรานี่ล่ะ
อ
โดยื
ม
เพอเพิ่นก็ไป เฮ็ดเล็กๆน้อยๆทางอื่นก่อนนะก่อนที่เพิ่นคาเวียกหยังหั้นนะ
อ่าโดย
เพิ่นว่าถ้าว่าพร้อมมื้อใดก็โทรหาเพิ่นก็จั่งสิได้เข้ามา
โดยโดย
อันส่วนที่อยากเพิ่มเติมเพิ่นก็ว่าแนวนี้ โดย
อืมโดยโดยเอาเนาะก็มีแต่ อ่าสิต่อเติมทางหน้าออกมาอีกเอ้ย
อ๋อ
พอได้ให้ทางอ่า แม่เพิ่นมานั่งซนยามมันร้อนน่ะเนาะ
โดย
เพราะว่านั่งอยู่ในเรือนใดก็อ่าอากาศมันก็ อบอ้าวบัดช่วงหน้าร้อนพู้นนะ
โดยดีเหล็กเก่าก็ยังเหลืออยู่ก็พอดีเอาเหล็กตัวนี้เสริมใส่ โดยเหล็กเก่า
อืม โดย ป้าร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย
ร้อนอีหลี
อ่าต่อออกมาอีกสามเสาพี่น้องเอ้ยอัน
โดย
นี่แหละอันนี้ก็ออกมาอีกสองเมตรนั่นแหละเนาะ อืม
โดย
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ ไปซะเอื้อยเดี๋ยวเข้าไปหาแม่เราข้างในกันก็ได้
โดย
เล็กน้อยเนาะ อืม ก็มีแต่ว่าถ้าเครื่องของเข้ามาปึ๊บนี่เนาะ
โดย
แม่นฮอด เป็นเพิ่นก็มาเฮ็ดเลยเนาะ
โดย
อ่า โดยโดย ก็ให้เพิ่นไล่เบิ่งนี่อ่าทั้งปูนทั้งไม้เนาะจัก เพิ่นมาอยู่ในลาวนี่แม่นบ่เอ่ย
โดย
อืม โดยโดยเอาซะเอื้อยอ่า เฮาสิให้อ่าเอาเงินให้เอื้อยเด้อ ไป อ่าซื้อเครื่อง
โดย
พวกอ่า ที่ว่าตามรายการที่เอื้อยส่งให้เรานั่นแหละ
โดย
จำนวนเงิน หกล้านเนาะ
โดย
หกล้านกีบ พี่น้องเอ้ย อ่าก็ เป็นเงินของอ่าพ่อสุกกับแม่แก้วคือเก่าเนาะที่ที่ต่อเติมออกมาให้อีกคือเก่า
โดย
โดย
อ่าจั่งใดก็มีแต่ฝากขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณพ่อกับแม่เพิ่นคือเก่าเนาะ
โดยแม่พรขอขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจนำพ่อสุขสวรรค์และแม่แก้วเนาะคือเก่าหลายๆครั้งกับแม่ก็ยังขอขอบใจเพิ่นคือเก่าที่เพิ่นได้ซอยแม่บัดนี้ก็ครั้งที่สองเนาะได้ต่อเติมบ้านอีกคือเก่าและขอให้เพิ่นมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยยิ่งๆขึ้นกว่าเก่าร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่แก้ว
สาธุเนาะ
พ่อสุขสวรรค์บ่ลืมบุญลืมคุณขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
โดยอ่ะเอื้อยบ่นำนะ
ส่วนพิมพ์ก็ขอขอบอกขอบใจนำพ่อกับแม่ ที่ให้ความช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างมาเนาะบ่ว่าเรื่องอันเติมต่อเติมเรือนชานเนาะแล้วก็มาเกาะให้อีกทางหน้าเนาะก็อันขอบอันบุญที่พ่อแม่ก็คิดเห็นย้านฝนสาดย้านแดดถูกหั้นเนาะก็ขอให้พ่อกับแม่ก็พบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ สุขทางใจและสุขทางกาย สาธุ
สาธุ
สาธุและ
โดยโดยเอ้าเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่ขอขอบบุญขอบคุณนำอันลูกเฒ่ายาวเนาะ
โดย
ที่เป็นสะพานบุญให้แม่ก็เที่ยวทางแดดทางฝนก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัย
โดย
ร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปเด้อลูกเด้อสิ่งที่บ่ได้ก็ขอให้ได้
สาธุโดยโดย
สิ่งที่บ่มีก็ขอให้มีให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนา
สาธุขอบใจหลายๆแม่
สาธุ
โดยโดยเอ้าก็มีแต่แนวนั้นน่ะเนาะอันทางเอื้อยกับแม่ก็อ่ามีแต่เอื้อยซื้อเครื่องซื้อของมาไว้แล้วก็มื้อใดที่ช่างเพิ่นลงมือแล้วเราสิเข้ามาเบิ่งเด้อ
โดย
โดย
โดยโดยก็เพิ่นว่าเครื่องมาฮอดแล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้โลดเนาะ
โดย
โดย
อืมโดยโดยเอ้าดีมกดีใจนำเด้อซะเอื้อยเด้ออ่าที่
โดย
ต่อเติมข้างหน้าออกไปอีกเนาะอ่า
โดย
ว่าสิมากินตุอ่าน้ำเย็นนำก็ยังบ่ได้
น้ำเย็นน้ำก็ฮอดบ่ฮอดบ่ซื้อมาเช้าบ่ได้เสพ
<laughs> ยังบ่ได้เสียบอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
เอ้ยยังบ่ได้ซื้อปลั๊กเสียบมานะโดย
อ๋อ โดยโดยเอ้าเนาะก็ดีมกดีใจนำทางเอื้อยกับแม่เนาะมีแต่อ่าเอาไว้โอกาสหน้า
โดย โดย โดย
อ่าอัปเดตเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย
โดย
เรื่องอ่าต่อเติมเรือนชานเพิ่น
โดย
เอาออกเป็นสามเสาเนาะพอได้ชนแดดชนฝนนี่แหละ
โดยพอได้นั่งเย็นเนาะ
โดยแม่อ่าจั่งใดมีแต่เอื้อยจัดแจงอ่า
โดย
โดย
แล้วก็เครื่องครบช่างเพิ่นมาฮอดแล้วก็ช่างแจ้งบอกเราแหน่เด้อ
โดย
โดย
เราสิเข้ามาเบิ่งเบิ่งงานนี่แหละอ่า
โดย
โดย
โดยโดยเอ้ามีแต่เราสิเดินทางไปต่อแล้วบัดนี้เนาะทางเอื้อยกับแม่โดยโดยเอ้าจั่งใดก็สบายดี
โดย โดย สบายด
โดยโดยโดยแม่
ี
ไปพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็ได้เข้ามาเป็นสะพานบุญให้ทางพ่อกับแม่ สำเร็จ อีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็ไว้รอบหน้าเนาะ อ่ายังเหลือค่าลงค่าสร้างพี่น้องที่ยัง ค้างคาไว้อยู่ในตอนนี้แต่ก็ตามขั้นตอนไปก่อนเนาะอ่ะ มีแต่เอื้อยเราสิสั่งเครื่องสั่งของโทรมาแล้วเพิ่นก็ มาส่งเลยเนาะพี่น้องเอ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อฮักแม่ฮักบ่ยาวหลายๆเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงเย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้พ่อแม่ร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะถ้าสำหรับมื้อนี้ ผิดพลาดประการไหนลูกต้องขอโทษและขออภัยพ่อกับแม่หลายๆเด้อเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณเบิดกุศลสู่คน ติดตามผลงานของหมอยาวต่อไปในเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้หมอยาวขอจบคลิปลงไปก่อนเนาะไปพบไปพ้อกับหมอยาวในโอกาสหน้ามื้อนี้สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกุศลสู่คน